Amazing Tarot Amazing Tarot
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pick a Card นะคะ Pick a Deck ก็ได้อ้าวแล้วแต่เลยว่าจะชอบแบบไหนนะคะ วันนี้เรามี Pick a Card นะคะ ให้คุณได้ เขาเรียกว่าเลือกกองไพ่เสี่ยงทาย หาคำตอบกับเรื่องราวที่คุณอยากรู้ในหัวข้อนี้นะคะ หัวข้อนี้ก็คือ รักสามเศร้าเราสองสามคน ถ้าคุณจับได้ แล้วคุณจะตัดสินใจอย่างไร ครั้งนี้ไม่ได้ถามว่าเขาจะเลือกใครนะคะ ถามว่าคุณนั่นแหละ เมื่อรู้ว่าคนรักของคุณมีใครอีกคนหนึ่งคุณจะตัดสินใจอย่างไร มาลองถามหัวใจดู ลองให้โชคชะตาได้คุยกับคุณนะคะ กองไพ่ที่อยู่ตรงหน้านะคะ มีด้วยกันสองกองค่ะ กองหมายเลขหนึ่งนะคะ ให้เป็นภาพพระจันทร์เรียกว่ากองพระจันทร์นะคะ เป็นตัวแทนค่ะ กองหมายเลขสองค่ะ จะเป็นกองดาวนะคะ ให้สัญลักษณ์คือรูปดาวนะ เน้นย้ำนะคะ พระจันทร์กับดาว เมื่อฟังหัวข้อแล้ว อธิษฐาน ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังอยู่ในเหตุและเขาเรียกว่าเหตุผลนี้ เหตุการณ์นี้ ลองถาม ลองหยั่งเสียงสักเสียงหนึ่งนะคะ อธิษฐานนิ่งๆดีๆ แล้วเลือกกองไพ่เผื่อคุณจะได้รู้ใจตัวเองค่ะ กองหมายเลขหนึ่งหรือกองหมายเลขสอง พระจันทร์หรือดาวนะคะ อ่ะ เลือกกองไพ่ได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนคนที่เลือกกองได้เรียบร้อย ผู้ทำนายขออนุญาตกองพระจันทร์ก่อนนะคะ จะเปิดไพ่ทั้งหมดสิบใบนะคะ เดี๋ยวเรามาว่ากันกับเรื่องราวพลังงานของคุณนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot กับเรื่องราวรักเราสองสามคน ถ้าคุณจับได้ คุณรับรู้แล้ว คุณจะตัดสินใจอย่างไร ถามใจคุณไม่ได้ถามใจคนกลางนะคะ เป็นตัวแทนหยิบให้ค่ะ มาขอสิบใบนะคะ หนึ่งใบค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบค่ะ นี่คือเรื่องราวพลังงานของคุณนะคะ ฟังไว้พอเป็นแนวทางค่ะ ใช้วิจารณญาณเรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงการเสี่ยงทายไพ่ในการเลือกกองไพ่และเราอยากรู้ว่าเราเลือกกองไพ่แล้ว ซี เอ็ม ซี เหมือน ซี เอ็ม ซี เลยออกมาแล้วคำพยากรณ์คืออะไรนะคะ เรามาดูกันในตำแหน่งหมายเลขหนึ่งกันก่อนนะคะ เมื่อคุณรับรู้แล้วเมื่อคุณรู้ได้นะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรกันเนาะ อ่ามี คือจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีเซนส์ดีนะ เขาหลอกคุณน่าจะยากอยู่นะ อืม หัวข้อนะคะ เราสองสามคนนะ อู้คนกลางของคุณนะคะ ไหลเป็นปลาไหลเลยนะ น่าจะไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ และคุณก็กังวลว่าจะมีครั้งต่อไป เหมือนการคาดโทษเอาไว้แล้วเขาก็ทำอีกนะคะ อาจจะเป็นความผิดต่อคุณในหลายๆเรื่องราว แต่ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งที่หนักหนาสาหัสพอสมควรนะคะ ไพ่เดทขึ้นแล้วค่ะ ไพ่เดอะฟูลค่ะ โอ้ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ คำพยากรณ์ในช่วงของไพ่เล่าเรื่องนี้นะคะ เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้เอาดวงใครมาตั้ง ฟังไว้เป็นพลังงานภาพรวมใหญ่ๆ เป็นการพยากรณ์แบบองค์รวมนะคะ อย่านำคำพยากรณ์เป็นตัวชี้วัดดวงของคุณ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ฟังไว้พอเบิกบานพอเป็นแนวทางนะคะ ต้องบอกว่าคนที่เลือกกองพระจันทร์นะ เดี๋ยวเอามาให้ดู คนที่เลือกกองพระจันทร์นะคะ นั่นหมายความว่า คุณนะ ตัวคุณเองนะ มันเหมือนกับว่ามีความเกี่ยวพัน ไม่ไม่ไม่เป็นตัวคุณก็ตัวแฟนของคุณนะคะ เพราะถือว่าเป็นคนคนเดียวกัน เราจะไม่พูดถึงบุคคลที่สามนะ มีพลังงานคลิปนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ในเกณฑ์ เออเดี๋ยวนะ ขอดูนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีหกราศีที่เด่นขึ้นมานะคะ โอเค ตัวคุณหรือตัวเขาอาจจะอยู่ในเกณฑ์ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูค่ะ ราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุม หกราศีนี้ บางทีอาจจะเป็นราศีของคุณ หรืออาจจะเป็นราศีของเขา หรือในหกราศีนี้เป็นทั้งคุณและเขาได้เลยนะคะ เมื่อเราเชื่อมโยงราศีแล้วเนี่ยนะคะ เรามาฟังคำพยากรณ์กันดีกว่า ต้องบอกว่าคำพยากรณ์ในเนี้ย มันหมายถึงการสิ้นสุดด้วยนะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยคุณกับเขาอะรักกันมานาน อ่าบางคู่ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ คุณที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ อาจจะรักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนก็ได้ สมัยมัธยมก็ได้ สมัยทำงาน คือมันมีความยาวนานของการคบหานะคะ และเมื่อคุณจับได้ เมื่อคุณรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้น ความโกรธมันเป็นเรื่องใหญ่ที่มันห้ามไม่ได้จริงๆ แต่ว่าแฟนของคุณก็ไหลลื่นนะคะ ไหลลื่นแล้วก็มี มีเหตุและผล เป็นช่วงขนาดหนึ่ง เป็นอารมณ์ชั่ววูบ แค่สนุกสนาน แค่เล่นๆ ถึงคุณจะถามกลับ กลับด้วยเหตุและผลของการคาดโทษว่า แค่เล่นๆ แล้วฉันเสียใจจริง คุณทำไมถึงทำ เขาก็จะให้เหตุผลว่า ก็แค่สนุกสนุก ไม่ได้จริงจัง และก็ไม่คิดว่าทางนู้นจะจริงจัง ก็ ก็รู้ว่ามันไม่ดี แต่ไม่ได้คิดจะ ยาวนาน ไม่ได้คิดจะจริงจัง ไม่ได้คิดที่จะ ทำอะไรเลยก็แค่อารมณ์ชั่ววูบมันคือความช่วงเวลาสั้นๆนั่นแหละค่ะเขาพยายามสื่อสารกับคุณและช่วงเวลาสั้นๆเขาพยายามบอกกับคุณว่าสุดท้ายปลายทางเขาก็เลือกคุณเขาไม่ได้บอกว่าจะมีโลกสองใบแต่เพียงแค่สนุกชั่วครั้งชั่วคราวแค่รู้สึกตื่นเต้นแค่บริหารเสน่ห์แค่เช็คเฉยๆแล้วก็แค่ลองเล่นๆก็ไม่รู้ว่า เขามั่นใจว่าเขาไม่เลยเถิด ต่อให้เลยเถิดเขาก็จะบอกว่าเขามั่นใจว่ายังไงสุดท้ายเขาก็เลือกคุณเพราะคุณคือคนที่ใช่เขาจะบอกว่าคุณคือคนที่ใช่คุณคือเนื้อคู่ของเขาคุณคือคนที่เขาตัดสินใจแล้วแต่อย่างที่บอกค่ะเขาก็ขอโทษขอโพยคุณอะไรที่เคยผิดก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งถึงแม้จะเคยผิดมาก่อนก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งแล้วจะไม่ทำอีกแล้วสุดท้ายคำพูดของเขาก็คือจะไม่ทำอีกแล้วคาดโทษไว้ก่อนได้ไหมถ้าครั้งหน้ามีอีกคุณค่อยว่ากันคุณค่อยว่าผมนะคุณค่อยว่าฉันนะหมายถึงว่าเขาอยากให้เราเนี่ยวางเรื่องนี้เป็นเรื่องของการคาดโทษนะคะมองว่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกังวลใจและเขาเชื่อว่าคุณน่ะ เขาอะเลือกคุณและเขาก็เชื่อมั่นว่าคุณก็เลือกเขาต่างคนต่างรักกัน นะคะต่างคนต่างเลือกซึ่งกันและกันดังนั้นเขาจึงมองว่านี่คืออุปสรรคที่เขายอมรับว่าเขาเป็นคนผิดแล้วถ้าคุณจะโกรธในตำแหน่งนี้เขาก็ไม่ว่าคุณจะโกรธโกรธได้เลยเพราะเขารู้เต็มอกว่าเขาผิดนะคะแต่สุดท้ายปลายทางเขาก็บอกแล้วว่าคุณก็เลือกเขาเขาก็เลือกคุณ ในอารมณ์เนี้ยคนที่โกรธเกรี้ยวที่สุดเป็นคุณแน่นอนนะคะเพราะว่าคุณน่ะมีความเชื่อมั่นในตัวเขาสูงแล้วก็รักเขามากคุณทั้งโกรธ ทั้งโมโห ใช้คำพูดที่แรงและในขณะเดียวกันคุณก็คิดมากแล้วคุณก็นั่งร้องไห้แล้วคุณก็นอนไม่หลับความทุกข์ระทมคูณสองทั้งบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองอยู่ในตำแหน่งของคุณอย่างชัดเจน ดังนั้นนะคะ ส่วนของเขาเนี่ยเขารู้ว่าเขาผิดในสิ่งที่เขาสนุกสนุกสนานออกไปแต่ณตอนนี้เขาอะเข้าใจหัวอกคุณแล้วแล้วก็เสียใจมากๆกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาก็พยายามที่จะปรับตัวเข้าหาคุณเขาคุณอาจจะเลือกที่จะไม่คุยกับเขานั่งร้องไห้เสียใจอยู่ในสายตาของเขาค่ะเพราะครั้งนี้เขารู้จริงๆว่าเขาผิดนะคะและเขาก็ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองหรือครั้งต่อไปครั้งเขาเป็นว่าเขาขอโอกาส ถ้าเขาทำผิดอีกคุณเลิกกับเขาได้เลยคุณตัดเขาทิ้งได้เลยคุณ เอ่ออยากจะด่าเขาอยากจะทำอะไรได้เลยไพ่เดทคือเขาให้สิทธิ์คุณตัดสินใจ นะคะตัดสินใจอย่างเต็มที่แต่ครั้งเนี้ยเขา ขอโอกาสอีกครั้ง แล้วถ้าวันนั้นเกิดอีกเขาทำผิดพลาดอีกแต่เขาสัญญาว่าเขาจะไม่ทำนะคะถ้าเขาทำผิดอีกคุณสามารถเดินออกไปจากชีวิตเขาได้เลยคุณจะเดินออกไปชีวิตเขาก็ได้เขาจะไม่ถ้าสมมติมีครอบครัวมีบ้านอะไรเขาจะ คุณจะออกไปพร้อมทรัพย์สินเงินทองก็ได้หรือคุณจะอยู่ที่นี่แต่เขาเดินออกไปตัวเปล่าก็ได้คือณถึงเวลานั้นถ้าเขาผิดอีกเขาให้คุณอะ ยุติความสัมพันธ์กับเขาได้เลย เขาสัญญาขนาดนั้น นะคะ เพียงแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งตัดสัมพันธ์เขา และอย่าเพิ่งหายออกไปจากตัวเขา เพราะเขาไม่พร้อมที่จะไม่มีคุณ ดังนั้นถ้าถามว่าตัวคุณนะ มาที่โจทย์นะคะ รักเราสองสามคนคุณรู้แล้ว อารมณ์ตอนนี้คือคุณทั้งโกรธและก็เศร้าใจแล้วก็ร้องไห้ แล้วคุณจับได้ คุณจับได้แล้วผลของมันก็เกิดขึ้นแล้ว เกิดการพิพากษาซึ่งกันและกันเรียบร้อยแล้ว หาเหตุและผลกันแล้ว เปิดอกคุยกันแล้ว ทีนี้ถามว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร ตอนนี้คุณรักเขาน้อยลง คุณระแวงเขาทุกขณะจิต และคุณก็ไม่มั่นใจในตัวเขาแม้แต่นิดเดียว เพราะคำคำว่าผิดของเขามันมีมันมีอยู่ในใจแล้วมันก็ค้างอยู่แบบนั้น เพราะไม่รู้จะลงโทษยังไงนะ ถ้าเป็นร้านอาหาร ถ้าร้านนี้บริการไม่ดีเราก็จะไม่มีวันไปกินอีก แต่คนคนนี้เป็นคนที่อยู่ข้างกายเรานอนหมอนใบเดียวกัน นอนอยู่ในห้องเดียวกัน เราไม่รักเขาไม่ได้ เราจะไม่กินข้าวกับเขาก็ไม่ได้ เราจะไม่มีความสัมพันธ์ทางกายกับเขาก็ไม่ได้ ดังนั้นมันไม่เหมือนกับ เราออกไปข้างนอกแล้วเจอร้านไม่ถูกใจ ตอนนี้คุณเครียด คุณตัดสินใจไม่ได้ คุณได้แต่ถามตัวเองว่าจะเอายังไง แต่เหมือนกับว่าถ้าเอาจริงๆนะ คุณจะให้โอกาสเขาอีกครั้ง แล้วคุณจะบอกว่าถ้าครั้งหน้าอีกคือเราจบกัน เราเลิกกัน เราต่างคนต่างไป คุณจะใช้ไพ่เดทในตำแหน่งของไพ่ใบสุดท้าย เพื่อบอกให้โอกาสเขาอีกครั้ง และถ้าเขาทำอีกครั้งนี้ คุณจะไปจากเขาอย่างแน่นอนแท้จริง นี่คือสิ่งที่คุณพูด เพราะฉะนั้นคนที่เจอคลิปนี้คือการให้โอกาสค่ะ ยังไม่ใช่หมายถึงการตัดสินใจตัดจบ แต่คือการให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผู้ทำนายไม่ได้ขวางกั้นนะคะ จะโอกาส การให้โอกาสของคุณจะให้โอกาสอีก อีกครั้ง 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 อันนี้ไม่แตะ แต่ถ้าเฉพาะคลิปนี้คือคุณยังให้โอกาสก่อนที่จะค่อยๆตัดขาดค่ะ นี่คือพลังงานของไพ่พระจันทร์นะคะ ถ้าตัดสินใจแบบนี้ก็ต้องอยู่และปรับหัวใจตัวเอง และก็กลับมารักกันใหม่ดีกว่า ดีกว่าระแวงนะคะ ถ้าอะไรจะเกิดเราก็รู้แล้วนี่ว่าเราจะทำอะไร เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะทำอะไร ตอนนี้เราอย่าไปคิดถึงขั้นนั้น เอาเป็นว่าให้โอกาสกันอีกครั้งก็ให้โอกาสตัวเองได้มีความสุขด้วยนะคะ อย่าเพิ่งคิดอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้นในอนาคตนะคะ มันมีแผนสำรองที่ไม่ได้บางทีมันอาจจะไม่ได้ถูกเอามาใช้ก็ได้ ดังนั้นอยู่กับปัจจุบันอย่างมีความสุข ถ้าคุณคิดจะให้โอกาสคุณก็ต้องให้โอกาส และให้หัวใจของคุณได้ให้โอกาสแล้วหายใจด้วยนะคะ ว่าโอเคห้ามเครียดห้ามเครียดนะคะอ่ะไปต่อกองต่อไปค่ะ มาเรามาเข้าสู่โหมดกองที่สองแล้วค่ะ ใครเลือกกองดาวไว้บ้างนะคะ มาแล้วค่ะ คนที่เลือกกองดาวกับหัวข้อที่ว่ารักเราสองสามคน ถ้าคุณจับได้ คุณจะตัดสินใจอย่างไร ถามหัวใจคุณไม่ได้ถามหัวใจคนกลางที่ซุกซนนะคะ เราจะเปิดด้วยไพ่สิบใบนะคะ ก่อนอื่นผู้ทำนายอยากจะเรียนแบบนี้นะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นไม่ได้นำดวงของใครมาตั้งดวงนะ ฟังไว้ใช้วิจารณญาณนะคะ อาจจะตรงกับคุณนะคะ ในหัวข้อนี้และอาจจะตรงกับใจคุณด้วยกับคำตอบนะคะ แต่ก็อย่านำไปตัวชี้วัดดวงนะคะ สนใจอยากดูดวงส่วนตัวทักถาม ไอ ดี ไลน์ อยู่หน้าปก YouTube กับคำพยากรณ์ใต้คลิปนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อค่ะ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของนักพยากรณ์วาสนา Amazing เอ้ย วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เออ พูดเร็วจนลิ้นพันนะ เออ มามามา สำหรับคนที่เลือกกองดาวนะคะ มาดูกันนะ คุณเลือกกองนี้ว่ายังไงนะ เสียงหัวใจของคุณลองฟังดูนะคะ มา มาดูกันว่าพลังงานในคลิปนี้มีราศีอะไรเกี่ยวพันบ้าง จะแต่จะเป็นราศีหกราศีซึ่งอาจจะตรงกับคุณหรืออาจจะตรงกับเขาหรืออาจจะตรงทั้งคุณและเขาทั้งคู่ก็อาจจะทำให้เราเข้าใจว่าเออคลิปนี้อาจจะเป็น pick a card เนี่ยอาจจะเป็นของเราก็ได้ เราจะไม่แตะบุคคลที่สามนะคะ เราไม่ไม่สนใจบุคคลที่สามหรือราศีบุคคลที่สามเลยนะคะ เอาเน้นย้ำราศีคุณหรือราศีเขา และถ้าเจอทั้งคู่เจอทั้งในราศีนี้คลิปจบครบถ้วนก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะคะ ราศีที่พูดถึงคือราศีมีนค่ะ ราศีพิจิก ราศีกรกฎค่ะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ราศีธนูนะคะ หกราศีนี้คือพลังงานราศีของคลิปนี้ค่ะ ตรงคุณไหม ตรงเขาไหม หรือตรงทั้งสองคนคะ มาฟังต่อค่ะ keyword สำคัญคือรักเราสองสามคน ตอนนี้คุณรู้แล้วนะคะ และคุณก็จับได้ คุณเคยให้โอกาสเขา หรือว่าอาจจะเขาก็เคยอาจจะเผลอใจหรือเผลอไผลทำเรื่องราวแบบนี้ แต่เมื่อคุณจับได้ เขายินดีที่จะขอโทษคุณอย่างแบบ โอ้โห ขอโทษสุดตัว คือปรับความเข้าใจ และอยากจะขอจูงมือคุณอีกครั้ง อย่าเพิ่งตัดความสัมพันธ์เขา เมื่อคุณจับได้ เขาเหมือน เหมือนเขาจนแต้มอ่ะ จะไม่ค่อยแถสักเท่าไหร่ ก็ยอมรับแล้วก็ขอโทษนะคะ แต่ในการขอโทษเนี่ยมันเป็นไพ่ตำแหน่งคือพลังงานนี้มัน มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณใช้หรือคุณมีแฟน แต่แฟนคุณมีอีกคนนึง มันเหมือนกับว่าความรักอ่ะมันจะเป็นเลขสามไม่ได้ แล้วคุณตกในตำแหน่งฐานสาม นั่นหมายความว่าคุณรู้สึกว่ามันเสื่อมเสีย มันเสียใจ มันเสียเกียรติ คุณรู้สึกคุณนอนไม่หลับเนาะ ตำแหน่งเนี้ยคุณนอนไม่หลับคิดวกวนซ้ำไปซ้ำมากับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์สองสามคน คุณรู้ว่าตอนนี้เขาทำดีกับคุณเมื่อวันที่คุณจับได้ เขาพยายามขอโทษขอโพย พยายามปรับความเข้าใจ พยายามพาคุณให้เวลาคุณมากขึ้น แต่คุณก็ยังรู้สึกถึงความไม่มั่นใจ คุณรู้สึกว่าบุคคลที่สามก็ไม่ได้อยากยุติกับเขา ดังนั้นสิ่งนี้มันวกวนและทำร้ายหัวใจคุณมากๆ ว่าเขาจะเผลอใจไหม เวลาที่เขาไม่อยู่บ้านเขาจะออกไปหาอีกคนหรือเปล่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ย้ำคิดย้ำทำและทำอะไรไม่ได้ คนที่ให้คำปรึกษาคนที่คุณมากที่สุดจะเป็นเพศหญิง ซึ่งอาจจะเป็นคุณแม่ คุณพี่ คุณป้า คุณน้า คุณอาที่เป็นสุภาพสตรีก็ได้ คุณย่า คุณยายก็ได้ หรือครูบาอาจารย์ หรือรุ่นพี่ที่เป็นผู้หญิง ก็ให้แง่คิดว่าอยู่กับที่ อยู่ อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ อยู่เป็นนางพญา อยู่เป็น อยู่อ่าถ้าเป็นผู้ชายที่ดูคลิปนี้ก็คือให้คุณอยู่นิ่งๆ อย่างสงบ นะคะ ถ้าเป็นสุภาพสตรีคืออยู่ให้นิ่งๆ แล้วอยู่อย่างนางพญา เพราะอะไร เพราะคุณไม่ผิด เมื่อคุณไม่ผิด คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเครียด เพราะคนที่เครียดคือคนที่ผิด แต่ถ้าคุณมันเครียดแบบเนี้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคุณจะระแวงไปหมด คุณจะเหมือนเป็นเป็นยามยามกลางวันส่องเขาเช็คเขา ยามกลางคืนเขากลับกี่โมง เขาคุยกับใครไหม มือถือเขาอยู่ไหน ถึงเขาจะอยู่ใกล้ตัวคุณก็จะกลายเป็นยาม ยามเฝ้าสังเกตการไม่หลับไม่นอน ทั้งทั้งกลางวันและกลางคืน คุณเหมือนยาม ยามเฝ้าอ่ะ ยามเฝ้าอ่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คนให้ให้คำแนะนำคุณก็คือไปเที่ยวสิ ไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ไปกระชับความรักความสัมพันธ์ ให้นึกถึงครอบครัว ให้อภัยกันนะ ในเมื่อเขาขอโทษแล้วกลับมาเป็นครอบครัว ก็จะเป็นช่วงอารมณ์ที่เหมือนคุณก็รับฟัง แล้ว แล้วความสัมพันธ์ของคุณก็จะไปในทิศทางที่เออ ต้องไปเที่ยวพักผ่อน กลับไปหาครอบครัวเขา กลับไปหาครอบครัวเรา หรือไปเที่ยวพักผ่อนกับเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องครอบครัวให้มันมีความสุข เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าที่คุณเครียดเพราะแบบเนี้ยคือคุณยังให้โอกาสเขาอยู่ เพียงแต่คุณยังปรับอารมณ์และตัวเองไม่ได้ คุณก็ได้มันกำลังใจแล้วก็แง่คิดนะคะ จากคนรอบข้างที่ปรารถนาดีนะคะ คุณยังคงอยากอยากไปอยู่กับ เขาเรียกว่าคุณยังรักเขาอยู่ และพร้อมที่จะให้โอกาสแล้วก็สร้างครอบครัวไปด้วยกัน ถ้าคุณเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกคุณก็อยากจะให้ลูกเนี่ยมีความสุข หรือว่าคุณก็อยากจะมีลูกกับเขา หรือคุณก็อยากได้เขาเป็นภรรยา หรือคุณก็อยากได้เขาเป็นสามีนะคะ คุณก็ยังเลือกเขาอยู่ดีนะคะ สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราพยายามสงบใจ และตอนนี้ผลลัพธ์มันออกแล้ว บ้านก็เริ่มไม่มีความสุข ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ มันยิ่ง มันยิ่งทวีคูณของความไม่มีความสุข ในเมื่อคุณเลือกเขา คุณเลือกที่จะ เมื่อผลลัพธ์มันขึ้นแล้ว ในตำแหน่งของ ไพ่ดาวก็คือ เราก็กลับมาเริ่มใหม่ เราก็มา reset zero กันใหม่ เรามามามาเริ่มต้นกันใหม่ ก่อนวันที่เราจะมีปัญหากัน คือปัญหาเนี่ยเราไม่ได้ลืมหรอก เพราะมันมันดาบหนึ่งไปแล้ว มันปัญหามันเคลียร์จบไปแล้ว ปัญหามันลุล่วงแล้ว มันมันตอบโจทย์ มันจับโป๊ะ มันเฉลยหมดแล้ว ณ ตอนนี้ก็คือ reset เป็นศูนย์ก็คือ ล้างมลทินอะล้างใจกันทั้งคู่อะเออเรากลับมานับหนึ่งนับศูนย์เลยดีกว่าแล้วนับศูนย์กันใหม่ แล้วก็ปรับเนื้อปรับตัว แล้วอย่าให้มันเกิดขึ้นอีก แล้วคุณก็คาดโทษเขาไว้ว่าถ้าเกิดขึ้นอีกนะคะข้างหน้าคุณจะจากเขาไปคุณ หรือคุณก็ออกไปเลยไม่ต้องมาอยู่ด้วยกันจากกันไปเลยถ้ามองว่าฉันไม่ดีนะคะและเชื่อว่าในตำแหน่งนี้การเริ่มต้นของความเป็นครอบครัวก็จะนับหนึ่งใหม่ครั้งนี้เขาอาจจะพลาดไปไม่ใช่เพราะความสนุกไม่ใช่เพราะอารมณ์ชั่ววูบแต่เป็นความเผลอไผลที่ มันมันเผลออ่ะมันมันเผลอแต่คำว่าเผลอของเขาเนี่ยจะมีบุคคลที่สามหรือจะไปมีมีอะไรกับบุคคลที่สามแต่สุดท้ายเขาเลือกคุณ ยังไงเขาก็เลือกคุณเพราะใบนี้เขาเลือกที่จะปรับความเข้าใจเป็นบันไดขั้นแรกเลยไม่ได้เลือกที่จะแถไม่ได้เลือกที่จะอ้อมโลกไม่ได้เลือกที่จะคบเผื่อเลือกแต่เขาตั้งใจที่จะปรับความรู้สึกกับคุณเพื่อเป็นครอบครัวสร้างครอบครัวไปกับคุณแล้วก็นับหนึ่งใหม่ ตอนนี้เขาจะยอมคุณทุกอย่างนะคะแล้วก็ปรับความรู้สึกให้คุณใหม่แล้วก็พูดคำว่าขอโทษอยู่ตลอดเวลาถ้าถามว่าคนที่เลือกกองดาวอ่ะ ต้องบอกแบบนี้ว่าโอกาสเกิดใหม่แทบโอกาสเกิดผิดในเรื่องเดิมๆเนี้ยน่าจะไม่เกิดครอบครัวคุณน่าจะมีความสบายใจความผาสุกได้เกิดขึ้นไปอีกนะคะน่าจะราบรื่นขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเพราะว่ายอมที่จะนับศูนย์ใหม่อีกครั้งหนึ่งต่างคนต่างลบความรู้สึกแล้วมานับแล้วก็มาเริ่มศูนย์แล้วก็มาเริ่มหนึ่งก็เหมือนเริ่มต้นรักกันใหม่แค่นั้นเองนะคะเริ่มต้นในวันที่เอาเรื่องแย่ๆทิ้งออกไปให้โอกาสซึ่งกันและกันแล้วก็สร้างครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าเป็นคู่รักก็จะไปต่อถ้าเป็นคู่แต่งงานก็นึกถึงครอบครัว แล้วหลายเสียงหลายฝ่ายก็อยากจะบอกให้เราอ่ะยังคงรักกันนะคะก็ยังไปต่อค่ะอันนี้ให้อภัยแล้วน่าจะไม่น่าเกิดอะไรละก็น่าจะสบายใจในระดับหนึ่งเลยแหละนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วก็ดีใจด้วยกับคนที่เลือกกองดำกองดาวสีเขียวซึ่งพลังงานออกมาว่าเขาน่าจะยุติเลิกเจ้าชู้เข็ดขยาดไปเลยนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะใครอยากให้ pick a card ในหัวข้ออะไรที่หนักหน่วงหัวใจคุณสามารถตั้งหัวข้อไว้ได้เดี๋ยวผู้ทำนายเอามาทำคลิปให้นะคะวันนี้ลาไปก่อนฝากแชร์คลิปเป็นค่าครูด้วยค่าครูบูชาค่าไพ่กันนะคะใครแชร์คลิปนี้ด้วยความใจดีปรารถนาให้ทุกอย่างมันปลดล็อกคลี่คลายความสุขกลับมานะคะสวัสดีค่ะ